อันนี้เมาอยู่
เออ แกไปด้วยเหรอ
ไปด้วย แต่ตอนนั้นเป็นเพื่อนกันอยู่
โอเค
นี่ก็เลยแบบแต่ตอนนั้นยังไม่มีความแบบหงุดหงิดยังไม่ได้รู้ใจ
เพราะว่าเรายังไม่รู้ใจตัวเองเราเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ทีเนี้ย
ชีเขาก็ ชีจะลงไหมอ่ะไม่
เออชีไม่ลง
พี่แบงค์ต้องเห็นคลิปเนี้ยเราต้องเอานี้ลง story นะคะเพราะว่าพี่แบงค์
ถูก
เพราะพี่แบงค์โดนทุบ สามารถเปิดฟังได้ในรถใน
ไม่เหมือนกันเลย
ที่ทำงาน
มั่วปะเนี่ย
คือแผนของพี่
เพลงอะไรอ่ะเต้นไม่เหมือนกันเลย
คนละท่อนคนละท่อน
แกเป็นคอสมอสจริงปะเนี่ยแกเต้นไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
นั่นแหละต้องบอกเลยนะว่า
แกเต้นสองคนไม่เหมือนกันเลย
ว่า
เป็นไอ้นีนผมก็ดึงเข้ามานี่
ผมไม่แต่ผมเคยอาบน้ำด้วยกันพี่อาบน้ำด้วยกันพี่
ตอนที่ผมวิเคราะห์ character ผมก็งงว่าป้อมปราบกับศัตรูพ่ายนี่มันควรจะเป็นพี่น้องกันหรือเป็นคนที่รู้จักกันถึงแบบชื่อมันถึงพ้องกัน
ใช่
ผมก็เลยตีต่างว่าเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนกันพ่อแม่เป็นเพื่อนกัน
ไปส่งผมบ้านหน่อยได้ไหม
พี่ไม่ไปส่งที่บ้านพี่จะซื้อบ้านให้
โอ้ย